ขณะนี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ สภาพอากาศเช้าวันนี้เย็นทีเดียว อุณหภูมิอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสค่ะ ทีมข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติของเรายังคงเกาะติดปัญหาภัยแล้งกันอย่างต่อเนื่อง และพื้นที่ภาคอีสานก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งไม่แพ้พื้นที่อื่นๆนะคะ อย่างจุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีบรรยากาศประชาชนจำนวนมากเดินทางมาต่อคิวรอรับน้ำนะคะ ซึ่งชาวบ้านก็จะนำถังขนาดใหญ่ค่ะหลายถังบรรทุกขึ้นรถเข็นแล้วก็ยานพาหนะนะคะ เข็นมารอรับน้ำตรงจุดที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลางค่ะจัดสรรไว้ให้นะคะ แต่ว่าชาวบ้านที่ไม่มีรถเข็นหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ค่ะ ก็จะต้องอาศัยการไหว้วานจ้างคนในพื้นที่นะคะ ให้ช่วยมาเข็นให้ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เที่ยวละประมาณ 30-50 บาทต่อวัน 1 วันต้องใช้ทั้งหมด 3 รอบจึงจะเพียงพอนะคะทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณวันละ 150 บาท แต่ว่าในส่วนของชาว ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลางค่ะ ก็จะจัดสรรน้ำไปแจกจ่ายให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ต้องมาต่อแถวรับน้ำแบบนี้เนื่องจากบ่อบาดาลของหมู่บ้านที่ขุดไว้ 2 แห่งค่ะ ปัจจุบันมีสภาพแห้งขอดจากภาวะฝนทิ้งช่วงนะคะทำให้ไม่มีน้ำมาเติม ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ไม่เพียงเฉพาะแต่ปัญหาน้ำกินน้ำใช้ที่ไม่เพียงพอเท่านั้น แต่ว่าเรื่องของการทำการเกษตรกรรมอย่างนาข้าวก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่านาข้าวที่นี่ซึ่งมีอยู่ประมาณ 2,500 ไร่นะคะ ปัจจุบันจะเห็นว่าบางแห่งเริ่มมีสภาพยืนต้นบนพื้นดินที่แตกระแหง โดยหากไม่มีน้ำหรือว่าฝนตกลงมาภายในช่วง 2 เดือนจากนี้ ชาวนาคาดว่าข้าวทั้งหมดจะตายอย่างแน่นอนค่ะ
ประชาชนก็ย่ำแย่แล้วครับ คือซื้อปุ๋ยมาแล้ว บางคนก็บ่ได้หว่านบ่มีน้ำบางคนก็ค้างนี่ก็เป็นหนี้เขา ครับ ครับปุ๋ยก็แพงนี่
การเลี้ยงสัตว์อย่างโคกระบือก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เกษตรกรพยายามปรับตัวหารายได้นอกเหนือจากการทำนา แต่ที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาเรื่องของโรคลัมปีสกินระบาด เมื่อหันไปทดลองปลูกข้าวโพดหรือว่าฟักเขียวก็ไม่ได้ผลผลิต เพราะไม่มีน้ำ ประกอบกับเมื่อทดลองขุดเจาะบ่อบาดาลก็พบปัญหาดินเค็ม ส่งผลทำให้น้ำเค็มไปด้วยไม่สามารถใช้ในการเพาะปลูกได้ค่ะ ขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคะว่าหลังจากนี้จะประสานกรมทรัพยากรน้ำให้เข้ามาวิเคราะห์สภาพพื้นที่ก่อนดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำเค็มและเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ไปจนกว่าฝนจะตกลงมา
ประสานทางอบจ.นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับขอความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนเครื่องขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับมา ขุดเจาะบ่อบาดาลเพิ่มในพื้นที่หลังจากได้น้ำเสร็จปุ๊บก็จะสูบน้ำเข้าพัก เก็บไว้บ่อนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็ อีกเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับที่อยู่อีกฝั่งของหมู่บ้านก็จะมีการปรับปรุงในการวางระบบท่อเพื่อนำน้ำเข้าสู่ บ่อต่อไปนะครับ
นอกจากการดูแลเรื่องน้ำแล้วนะคะ จะยังมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมความรู้และพัฒนาอาชีพด้านอื่นๆ ควบคู่ไปด้วย สำหรับตำบลโนนทองหลางแห่งนี้ค่ะ ประสบกับปัญหาภัยแล้งต่อเนื่องมานาน 1-2 ปีแล้วนะคะ ความหวังของชาวบ้านที่นี่คือน้ำฝนรวมไปถึงระบบน้ำใต้ดินค่ะ แต่ว่าชาวบ้านนะคะก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้เพราะว่าประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง แล้วก็เรื่องของดินเค็มค่ะทำให้ต้องประสบปัญหาแบบนี้ ถ้าหากว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ก็เชื่อว่าจะต้องเผชิญกับภาวะแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกปีค่ะ คุณธนาคารคะ